สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสภาพคอกเป็ดหลังพายุฤดูร้อนเข้า ลมแรงครับ หนึ่งสังกะสีเปิดเบิด เปิดประทุนเลยคอกเป็ดผม เข้ามื้อแรกเหยียบบ่ได้เลยครับท่วม โอ้ย ถ้าเกิดฝนตกแล้วก็น้ำขังแบบนี้เป็นเละ อันนี้เพิ่งให้ไข่เก็บไปแล้วครับ เบิ่งเป็นตมเบิด สภาพแบบนี้นี่ไข่ลดเลยครับ จากสองจากร้อยกว่าหน่วยสองร้อยหน่วยมื้อนี้เก็บได้แค่สี่สิบเองนะ เบิ่งเป็นตมเบิดครับ อันนี้ตากแดดสองมื้อแล้วเด้อนี่นี่ครับหลังคาผมเปิด โอ้ย พายุเฮ็ดกันคัก นี่แหละครับ จากเป็ดเคยไข่ร้อยสองร้อยมื้อนี้เก็บได้สี่สิบหน่วย มื้อนี้เริ่มมีแดดครับ สองมื้อแล้วแดดบ่ออก นี่เจ๊งครับบ่ไหวแบบนี้ เป็ดก็กินส่ำเก่าแต่บ่ไข่เลยตอนนี้ พอน้ำท่วมพอคันคอกเปียกคอกสกปรกก็ไข่ลดเด้อครับ มีผลเบิด ตกใจนิดหน่อยก็มีผลแล้วเป็ด เออเปิดประทุน มีบ้านเปิดประทุนแล้ว ท่วมไปเบิดแล้วนี่นั่งก็สังกะสีปลิวไปพู้นมื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับ